ระบบเสียงเต็มรูปแบบนะครับที่รองรับดนตรีสดได้ในงบประมาณสัก 1 ล้านบาทประมาณนี้นะครับรวมติดตั้ง สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สระบุรีนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่ AT ได้มาลงงานติดตั้งนะครับก็คือร้านผ่องนะครับหรือว่าสักกระดกนะครับใครที่อยู่แถวๆนี้ก็คงคุ้นชื่อกันดีแหละวันนี้เรามาในระบบเสียงเต็มรูปแบบนะครับที่รองรับดนตรีสดได้ในงบประมาณสัก 1 ล้านบาทประมาณนี้นะครับรวมติดตั้งจะมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวพาไปดูกันเลย มาดูกันที่ของชิ้นแรกนะครับก็คือลำโพงนะครับเป็นลำโพงแรเล่ลำโพงแขวนแบบนี้นะครับอันนี้เป็น Veda VD 12 นะครับเป็นดอก 12 นิ้วเดี่ยวใช้ข้างละ 4 ใบนะครับสิ่งแรกที่ควรที่จะตรวจสอบหลังติดตั้งเสร็จนะครับก็ต้องดูพวกจุดที่ใช้ยึดต่างๆนะครับเพราะว่าลำโพงเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าตัวละประมาณ 30 โลอะไรเงี้ยก็ต้องใช้แบบรอกนะที่มีความพอดีอันนี้ใช้รอก 1 ตันนะครับนี่อีกอย่างหนึ่งเรื่องของความปลอดภัยเนาะเพราะว่ามันจะร่วงลงมาเมื่อไหร่ไม่รู้ละเพราะฉะนั้นจุดยึดต้องดีและอีกอย่างหนึ่งคือต้องมี safety สำรองควรจะมีแล้วกันนะครับจะเห็นว่าที่เราติดตั้งไปมันจะมีสลิงบางๆนะครับเอาไว้คล้องอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับเผื่อที่รอกหลักมันปึ๊กลงมามันก็ยังมีสำรองอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดองศาอะไรเงี้ยอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับที่แต่ละทีมเนี่ยจะทำได้ละเอียดมากน้อยต่างกันอีกจุดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นลำโพงที่เขาเรียกว่าลำโพงซับวูเฟอร์มันก็จะเป็นตู้ใหญ่ๆนะครับแต่อันเนี้ยเขา built-in เข้าไปอยู่ข้างในอันนี้เป็นไอเดียของทางร้านเนาะเขาอยากให้ตู้ sub มันซ่อนอยู่นะครับเขาก็เอายัดเข้าไปข้างใต้เวทีเลยนะครับแต่การทำอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะเอา sub เนี่ยเข้าไปยัดได้เลยมันจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆตามมานะครับถ้าเกิดไม่ได้จูนไม่ได้ปรับแต่งครับอันนี้เราก็ทำการปรับแต่งเสียงให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อลดปัญหาบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่3ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเครื่องยนต์นะของระบบเสียงแล้วกันมันคือพวกอุปกรณ์ power amp หรือว่าอะไรที่จะอยู่ข้างๆเวทีหรือว่าอยู่ณจุดควบคุมนั่นแหละมันก็จะมีพวก ที่เสียบสัญญาณเข้านะครับเอาเครื่องดนตรีมาเสียบอันนี้เขาเรียกว่า stage box นะครับอันนี้ใช้เป็นรุ่น DL32 นะครับใช้เพื่อความสะดวกเนาะบางทีเวลาที่ mix เสียงเนี่ยการเอา mix มาไว้ข้างเวทีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ mix ลำบากหน่อยนะครับทีเนี้ยมันก็จะเสียบสายสัญญาณยากแหละก็จะต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่า stage box นะครับผมสิ่งหนึ่งที่ควรมีนะครับผมคือเรื่องของการ mark สายจะเห็นว่านี่เรา mark ไว้หมดเลยว่า1เสียบ1 2เสียบ2 3เสียบ3อะไรเงี้ยจะได้ไม่งงนะครับเผื่อแบบว่ากรณีแบบฉุกเฉินจริงๆต้องถอดนะครับแล้วก็ต้องเสียบใหม่ให้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็จะมี mark บอกไว้ทุกชิ้นถัดลงมานะครับอันนี้เป็น VDSP นะครับอันนี้เขาเรียกว่า DSP เอาไว้ควบคุมลำโพงนะครับควบคุมเสียงปรับแต่งเสียงของลำโพงอันนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายต่อมาก็คือเป็นขุมพลังนะครับเป็นเหมือนเครื่องยนต์จริงๆเลยก็คือ Power Amp อันนี้เป็น VL 14,000 2 แท่น แล้วก็ 20,000 Q 1 แท่นนะครับ ก็ขับกลางแหลม แล้วก็ขับ Subwoofer นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับสำหรับร้านที่แบบไม่ค่อยมีคนคุมเสียงแล้วกันเวลาเปิดปิดระบบเนี่ยมันก็จะมีความยากเนาะมันจะไม่ค่อยรู้ว่าจะต้องเปิดอะไรก่อนปิดอะไรก่อนเพราะอุปกรณ์มันเยอะแยะมากมายเลยนะครับแนะนำมีปลั๊ก sequence ไว้สักอันหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าปลั๊ก sequence นะครับเป็นปลั๊กไฟติด rack นั่นแหละด้านหลังเขาจะมีช่องเสียบปลั๊กทั้งหมด 8 ช่องตามสถานะไฟนี้เลยนะครับเวลาที่เราจะปิดเปิดระบบเสียงเนี่ยเราก็แค่กดเปิดแค่ระบบเดียวมันก็จะไล่เปิดตั้งแต่เบอร์ 1 จนถึงเบอร์ 8 มันจะเป็นการหน่วงเวลา ถามว่าทำไมต้องหน่วงเวลาใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องไล่เปิดเสียงเนี่ยจากต้นทางไปหาปลายทางเสมอ เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดเสียงปลายทางก่อนสมมติเราเปิด power amp ก่อนแล้วค่อยไปเปิด mix เนี่ยเวลาที่เราเปิด mix power amp มันทำงานอยู่มันอาจจะมีเสียงตุ๊บตับออกลำโพงอะไรเงี้ยปลั๊ก sequence เนี่ยก็จะช่วยจัดการเรื่องระบบพวกนั้นนะครับอะไรประมาณนี้นะครับมาดูข้างหลังกันบ้างครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยด้านหลัง สายเสยจะต้องมีการมัดติด rack อะไรไว้อย่างนี้เนาะแล้วก็อย่างที่บอกสายเนี่ยควรมีการ mark ไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันเป็นสายอะไรนะครับเวลาแก้ปัญหาจะได้แก้ได้ถูก อันนี้ก็เป็นงานติดตั้งของทาง AT การจ่ายไฟไปที่ต่างๆนะครับ ก็จะต้องมีการเข้า terminal box แล้วก็ติด label ไว้นะครับเพื่อจะแยกระบบดู ระบบเนี้ยมันเป็นระบบของเสียงและแสงนะครับ แล้วก็สายที่เดินไปที่จุดต่างๆ ก็จะต้องมีการเข้าบล็อกอันนี้บล็อกแลนเอาไว้เสียบ stage box นะครับอันนี้บล็อก DMX เอาไว้เสียบไฟนะผมก็จะรู้ได้เลยว่าอ๋อผมมาทำงานต่อใช่ปะอันเนี้ยมันเป็นสายที่เอาไว้คุมไฟนะ อันนี้เป็นสายที่ไว้คุมเสียงนะ ก็จะได้แก้ปัญหากันได้ถูกถ้าเกิดมีปัญหา มาดูเรื่องบนเวทีบ้างครับ บนเวทีเนี่ยมันก็จะมีที่สำหรับเสียบสัญญาณจากเครื่องดนตรีเข้าไปในระบบเสียงเราใช่ไหมครับ อันนี้ก็ใช้เป็นเขาเรียกว่า DI box นะครับ DI box เนี่ยก็ควรมี mark เหมือนกัน อันนี้เราทำไว้ อันนี้เป็น Channel 11 Channel 12 นี่เป็น mark สาย AT ทำแต่เนี้ยคือน่าจะเขียนโดยร้านเนาะว่าเป็นแบบที่เสียบของกีตาร์นะก็เอากีตาร์มาเสียบไอ้พวกนี้ได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์เนี่ยมันก็จะมีหลายใบก็จะมีเขียนแปะไว้ด้วยว่ามันเป็น aux ที่เท่าไหร่ เพราะว่านักดนตรีเขาจะขอเสียงไม่เหมือนกันเลย อย่างตรงเนี้ยอยู่ใกล้นักร้องเขาอาจจะขอเสียงร้องเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะแยกกันหมดเลย เวลาที่เราส่งสัญญาณมาที่มอนิเตอร์แต่ละใบก็ต้องส่งแยกกันนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่มักจะพลาดนะครับเวลาที่จัดระบบเสียงเนี่ยก็คือขาไมค์เนี่ยที่จริงก็ต้องดูว่ากี่ต้นกี่ตัวให้ครบนะครับแล้วก็ holder ไมค์บางทีซื้อขาไมค์มา มันไม่ได้แถมไอ้ตัวจับไมค์มานะมันจะต้องซื้อแยกหรือว่ามันแถมกับไมค์มานะครับแล้วก็ อื่นๆพวก stand โน้ตนะครับ stand โน้ตก็ควรมีติดไว้สักหน่อยนึงนะครับแล้วก็จุดปลั๊กไฟต่างๆครับพวกปลั๊กพ่วงปลั๊กอะไรเงี้ยก็ควรมี อันนี้มาดูที่ส่วนของกลองชุดนะครับกลองชุดก็จะ เป็นเซตวางอยู่มุมเวทีตรงนี้เลย AT จัดมาด้วยนะครับ เป็น Tama นะครับ Imperial Star ไมค์กลองนะครับ ไมค์กลองก็จะเป็น Shure PGA นะครับ PGA Drum Set เพิ่มไมค์ hi-hat มาอีกตัวหนึ่งด้วยก็ครบชุดเลย แถมมี mark สายมีอะไรก็อย่างที่บอกนะครับควรมี และอีกอย่างหนึ่งที่ร้านเหล้ามักจะเจอบ่อยๆ ก็คือเสียงกลองสดเนี่ยมันดังมากจนล้นออกไปข้างนอกนะครับ ทีเนี้ยวิธีแก้ไขปัญหาเนี่ยที่ร้านควรที่จะมีนะครับ ที่คนที่จะตรวจสอบเลยว่าเอ้ยถ้าเกิดเสียงกลองรั่วเนี่ยก็ควรมีอันนี้ อันนี้ก็เรียกว่าอะคริลิกกั้นกลอง เขาจะเป็นกั้นไว้อย่างนี้กันเสียงล้นออกไปข้างหน้า แต่ถามว่ามันยังมีอยู่ไหม มันก็ยังมีอยู่แหละ แต่มันก็ช่วยลดได้ประมาณหนึ่ง ไปดูที่จุดนู้น ถ้าร้านนะครับมีความลึกมากๆ เสียงก็อาจจะไม่ถึงหลังห้องดีนะครับ หลังห้องอาจจะ drop ๆไปนิดหน่อยนะครับ ก็จำเป็นต้องมีการเติมลำโพง delay อันนี้เป็นความละเอียดของการออกแบบเลย ก็ลองเช็คดูว่าควรมีหรือไม่นะครับผม ก็สามารถเพิ่มที่หลังได้ ลำโพง delay ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่มากๆนะในระบบเสียงก็คือจุด Front of House ตรงนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ควบคุมเสียงหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์เนี่ยทำหน้าที่รับเสียงจากตรงเวทีมานั่นแหละเครื่องดนตรีที่เสียบเข้ากับ stage box ก็จะถูกส่งเสียงกลับมาที่นี่นะครับผ่านสายแลนเส้นเดียวนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ผสมเสียง mix เสียงปรับแต่งเสียงให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะส่งกลับไปหาลำโพงอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราเตอร์ mix มันต้องมีเน็ตด้วยทำไมต้องมีเราเตอร์แต่ที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวกันเอาไว้แค่กระจายสัญญาณ Wi-Fi ที่จริง Wi-Fi ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องมีเน็ตเสมอไปเนาะเนี่ยมันคือการเชื่อมต่อแบบไร้สายเฉยๆตัว iPad มาต่อ Wi-Fi ปุ๊บก็สามารถควบคุมมิกเซอร์ได้นั่นเอง อันนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างตรงเวทีกับ Front of House นะครับ ก็จะมีบล็อกที่เป็นแลนนะครับ อันนี้ก็เข้าบล็อกไว้ก็ถูกต้องนะครับ เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำการโยกย้ายอะไรได้ง่ายเนาะถอดเสียบนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าจะต้องมาดู และนี่ครับก็คือรายละเอียดในระบบเสียงของร้านสักร้านหนึ่งนะครับ อย่างร้านนี้ก็รองรับประมาณขนาดก็ประมาณ 80 โต๊ะเนาะ ความกว้างของร้านเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะครับ มีระบบเสียงที่สามารถครอบคลุมได้ใช้งานง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ท้าทายเหมือนกันนะครับสำหรับระบบเสียง ถ้าเกิดใครที่สนใจระบบแบบนี้นะครับ ก็ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วว่าการติดตั้งควรที่จะมีรายละเอียดอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ทักมาที่เพจ AT ก็ได้ครับ AT เนี่ยก็ทั้งขายแล้วก็รับติดตั้งงานระบบเสียงทุกรูปแบบเลยนะครับสำหรับวันนี้ AT ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ฉันเลยเคยรักในหัวใจเพื่อเธอคนที่เพียงพอ ต่างแล้วกี่หนพบคนนั้นมาก็มีเจ้าของทุกทีหวังว่าเธอนั้นคงไม่มี อะไรแตกต่างฉันไป เปิดใจวันนี้เลยคำว่ารักฉันมีให้เธอล้นใจ ยังไม่มีให้ ใช้ก็เท่านั้นเองอยากบอกรักใครสักคน อยากใช้หนึ่งคำคำนี้บอกให้ไหม ฝันดี เป็นเธอจะได้หรือเปล่า หากว่าเธอยังดีรับไป ใจฉันคงไม่เงียบเหงา พร้อมจะบอก
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel AT อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ AT และสมัครสมาชิกวันนี้ รับส่วนลดสินค้าทันที